สวัสดีครับบ่าวหลอยเซราะกราวครับผมเนี่ย นี่ก็สิเอาวาวไปแลนแล้วครับ
มันจะขึ้นไหม
โอ้ยคือออนดีแต่ว่าโอ้ยล่มค่อยๆกับยูนี่นี่
แต่มันหนักเลยครับ
ตัวนี้ หนักหนักตัวนี้ประมาณโอ้แจ๋ว ตัวนี้ประมาณจักเมตรกะวะ
สามเมตรครับ
สามเมตรนะครับนี่คือสิเอาวาวไปแลนเนาะโวเนาะ แลน <laughs> ว้ายเสียงเสียง เสียงเบาร้อยกะเสียงหวานครับผม วัดลงครับ
เป็นวาล์วใส่ระเบิด
วัดลงคอครับ
เป็นวาล์วใส่ระเบิดเลย
แลนวาวใส่ระเบิดครับช่วงนี้ ไอเพื่อนยังสงครามเนาะครับ ช่วงสงครามด้วยจังหวัดสุรินทร์เด้อในฝั่งนี้ฝั่งนี้ปราสาท ตาเมือนทมบัดฝั่งนี้ก็ทางช่องจอมอาฟู ทางช่องจอมครับ ก็มีเสียงแบบ บึ้มบั่มบึ้มบั่มฝั่งนี้ปราสาทตาเมือนทมฝั่งนี้ ช่องจอมครับตอนนี้เสียงบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่พวกเราก็ไปอยู่ไอ ศูนย์พักพิงครับไปอยู่ศูนย์พักพิงแล้วแต่ว่า มาเรียนบ้าน เรียนอยู่บ้านเนาะ ครับก็เลยสิลองเบิ่งให้ เอฟ ซี เฮาโอ้ หางจะได้มายาวคักแท้ อ่ะ นี่คือหาง <laughs> หางหางวาวฟีโฟครับผมเนี่ย เป็นไอ ไอเอียงกับผ้าฉาบยิบซ้ำเนาะพี่น้องเฮาโอ้งามแฮง หางนี่งามคักเลยครับผ้าฉาบยิบซ้ำนี่ซื้อหมดหลายร้อยเลยครับนี่ <laughs> นี่ครับวาวเพิ่นเนี่ยครับผม ก็สิแลนแลนแลนอยู่นี่บ่สิแลนบ่ฟูสิแลนบ่นี่ แลนบ่นี่เลยบ่
ครับ
โอเคครับโอ้ยหางยาวคักเลย ฮะเบิ่งกันครับพี่น้องเฮาเดี๋ยวจะจับให้พี่โฟครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้พี่น้องเฮา
ไงตากล้อง
เบิ่ง เฮ้ยพ่อไอ้พ่อเปียะถ่ายพ่อหน่อยเร็ว อย่าไปกดอะไรนะนี่อ่า
เออ
เดี๋ยวจะจับให้พี่โฟหันมาเด้อ
เราจะวิ่งบ่
นี่ครับผมวาววาวพี่โฟ
หมุนธนูด้วย
ของแท้ ดูดเสียงระเบิดก็ดังตุ้มบึ้มบึ้มอยู่เนาะผู้เนาะ
อ้า
เอ
อย่านะ
หมุนธนูหน่อยครับหมุนธนูหน่อย
้ย หมุนธนูทำทำยังไงจะหมุนถึงดูกล้องหน่อยมันเห็นหน้าพ่อไหมน่ะหมุนมาถึงนะครับนี่ธนู
นอนลงนอนลง นอนนอนวาวลง
อ๋อยังซี่ป่ะ
ครับ
ว่า ระเบิดก็เสียงดังขึ้นคำฟังฝุ่นครับ เออ เดี๋ยวเอาเท่านี้ป่ะ
เดี๋ยวถ่ายลงก่อน
อารมณ์ก่อน มันสิบ่เกาะเฮ้าบ่เว้ย มือก็บ่ถึง
อ่าลงคือหายมา
พูดเรียนลมอยู่ทั้งครึ่ง คันเลยบอกเด้อ เดี๋ยวปากก่อนเดี๋ยวปากก่อน ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับมีแต่คนไข้ เออเดี๋ยวนี้ลมมาแล้วกุ้งกล้วย หาลบก่อนครับพี่น้องเฮา
ลมอยู่ด้านบน
อยู่ด้านบนบ่ คุณลบแล้วพ่อ ผมใส่ปะ นี่ครับผม โอ้ยขึ้นมาแล้ว หางสวยงามมากเลยครับ หางนี่บักยาวเลยแล้วมาทางนี้ <laughs> โอ้ยกกไม้ กกไม้พ่อแล่นไปพ่อ แล่นไปพ่อเลย <laughs> โอเค โอ้ยสวยงามขึ้นดีครับอ่อนอ่อนดีอ่อนดีเอวอ่อน อ่าสุดยอดครับลมลมบ่หลายกับพื้นที่เฮาหน่อยนำ เอาลงแบบเบาๆเด้อลงค่อยๆโอ้ยหางยาวฮอดพี่ครับผม เอองูเสียงสนุกกับแจ๋ว ดังยุมตียุมตืดนี่ อ่า <laughs> พอเปียก็มาครับนี่ วันนี้ได้มา เออผ้าหลุด อ่ะ อันนี้คือทดสอบให้พี่น้องเราดูก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งก่อนครับสำหรับวาวของพี่โบ ลมบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ก็ถือว่าได้คลิปนึงให้พี่น้องเฮาเบิ่งเดี๋ยว จะมีคลิปคลิปหน้าให้พี่น้องเฮาเบิ่งแบบ วันอาทิตย์บ่ วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้เฮาแล่นเสิร์ฟๆเบิ่งซื่อๆ เพื่อเอาคลิปมาให้พี่น้องเฮาได้ เบิ่งอ่ะโฟจะได้
แจ๋ว
แจ๋วเท่านี้ครับผม